อะไรเนี่ย
นะคะซิมอนซิมอนวันนี้เรามาทำอะไรกันดีลูก นี่
ไข่
ไข่วันนี้เราต้มพะโล้กันนะ อ่า
โอเค
อ่าเราต้มพะโล้กันวันนี้ไข่เยอะมากเลย พอเราไปแก้บุญมาใช่ไหมเป็นการสนอมอาหารเลือจากให้คนก็เรามาต้มพะโล้กันนะ เอาเริ่มเลยซิมอนนะไข่เยอะแยะเลยปอกมาแล้วได้จังงูได้โมเติบเลยซิมอนนะ อ่าภาษาใต้เดี๋ยวเพื่อราซ่าเลยนะ แต่ถึงก็วันนี้เราใส่ขาหมูนะ ใส่ขาหมูแหละถึงไง
หนูอยากกินนี้ด้วย
วัวไล่ นี่ก็เรียกเนื้อติดไล่หมู
หนูอยากกินนี้ด้วยแม่
เตะเออได้ได้ลูกแทนซ้ำชันนะถึงก็มันจะมีซ้ำเกลือนะมี รากผักชีใช่ไหมโอเคถึงกันนี้อะไร
เออ
วัวเทียม
ไม่รู้
อันนี้เลย
พิงคก
พริกไทย แล้วก็เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ
ใช้มะนาวมะพร้าวยิ่งอร่อยเลย
เออแล้วถึงก็เรา
ขอทะเลเลยเยอะเลยค่ะ
ตัวเดียวติ้มเลย นี่เลยค่ะ
ไหนขอทะเล อร่อยไหม
อ่ะ
อร่อย
ร้อยเลยว่าเทียม ซีมอนมาที่มัวเทียมเนี่ยมา อ๋อมันเนียนนะทีนี้นะ ทีนี้เรามาปัดน้ำมัน ยายใช้น้ำมันหมูอ่าปัดน้ำมันหมูมันได้หอมหอม แล้วก็ใส่ซ้ำเกลือลงไปปัดให้หอมเลย มันหอมอ่าแต่ต่อไปเรา เอาน้ำตาลน้ำตาลเปล่ามาเคี่ยวนะ ให้มันได้ให้มันเป็นยวง อ่าเนี่ยเริ่ม เริ่มหอมแล้วนะเป็นยวงแล้วดำแล้ว เราตีใส่ในท่ามเกลือเลยแต่เดี๋ยวเราพัด พัดให้ข้าวแต่เดี๋ยวเรา นี่ใส่ก้าหมูลงไปนะใส่ก้าหมูลงไปอ่า อันนี้ ไล่หมู แต่หมูสามชั้น พัดผมมันข้าวข้าวเครื่อง ไม่จ่ายตรงทุกให้มันข้าวเครื่องให้ดี ไอ้หอม ใส่ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานนะมันจะหอมแล้วมันจะรสชาติดีถ้าชิมธรรมดามันจะ ได้ที่ต่อไปเรานำ น้ำสะอาดตั้งนะอย่างนี้พอนะ ไม่ต้องปิด เดี๋ยวเราต้มกับหม้อ เอาไข่มันเยอะไป แล้วก็ตักหมูใส่ลงไป ใส่น้ำมาสักนิดพอข้าม้วนมันสุกยาสักนิดต้องเคี่ยวนาน เดี๋ยวปิดฝ้า รอดักครึ่งชั่วโมงให้มันปรุงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนี่เริ่มปรุงแล้วนะเห็นไหม หอมเครื่องเทศขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะมีฟองเนี่ยเราจะซอนออกนะ ซอนทิ้งไปเลย แล้วทีนี้นี่ เริ่มเปื่อยนะเราใส่ไข่ไปเลยนะ อืม เดี๋ยวใส่ไข่ลงไปแล้วนะ รอครึ่งชั่วโมง ที่ช่วยมาเลย อ่า เสร็จแล้วเราก็ปักชีโรยหน้านะอ่าเนี่ย